สวัสดีครับ ก็มาอยู่กันที่ แกด นา แกด part ที่สองแล้วนะครับ อ่ะ แกด part ที่สองแบบ อ่า คลิปที่สองนี้จะมาฝึกการเขียนแผนภาพกันนะครับ แผนภาพที่ใช้ เอ ดี เอฟ นั่นเอง อ่ะ มาทบทวนก่อน A A แสดงถึง การทำให้เกิด ส่งผลให้ ลักษณะลูกศรนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ลูกศร จากเหตุ ไปผล ต่อมา D D แสดงถึงองค์ประกอบ องค์ประกอบ ว่ามีอะไรบ้าง จากใหญ่หรือแม่ใหญ่ ไปเล็ก ต่อมา F F จะตรงข้ามกับ A ก็คือจะยับยั้ง ป้องกัน ไม่ทำให้เกิด หรือ อทำให้ลดลง นั่นเองครับ ลักษณะก็จะเป็นลูกศร แล้วก็มีกากบาท จากเหตุไปผลเหมือนเดิม อ่ะ มาดูตัวอย่างกันนะครับ แค่คุณดื่มชาวันละแก้ว ก็สามารถยับยั้งโรคอัลไซเมอร์ได้ keyword จะอยู่ที่การยับยั้ง ยับยั้งเป็น F นั่นเองครับ ก็จะได้ว่า ดื่มชาวันละแก้ว ยับยั้งก็เป็นเหตุให้ยับยั้งโรคอัลไซเมอร์ ยับยั้งเป็น F ต่อมามาดูข้อสองครับ ความสำเร็จเกิดมาจากความอดทนและความพยายาม จะเห็นได้ว่าอันไหนเป็นเหตุครับ ความพยายามเป็นเหตุ ความสำเร็จเป็นผล เหตุทำให้เกิดผล ดังนั้นเราจึงเขียนได้ว่า ความสำเร็จ ความพยายาม พยายาม ก็พยายามมานะ ไม่ใช่ <laughs> ก็พยายามนะครับ ก็จะมีลูกศรจากเหตุไปผลแบบนี้ ต่อมามาดูข้อสาม การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็คือการทำผิดศีลข้อแรกของศีลห้า คำว่าคือ เป็นแสดงออกถึงความเป็นองค์ประกอบนั่นเองครับ ก็จะได้ว่าการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ย เป็นแม่ใหญ่ ทำให้เกิดมีองค์ประกอบย่อยก็คือ การทำผิดศีลข้อแรก โอ้ยให้มันนี่เอาเป็นแม่ใหญ่นะ แบบนี้ครับ ต่อมาข้อสี่ คนยุคปัจจุบันได้รับวิตามินบางชนิดมากเกินไป ทำให้กระดูกผุเร็วกว่าที่ควร คนยุคปัจจุบันได้รับวิตามินบางชนิดมากเกินไป ทำให้กระดูกเร็วกว่าที่ควร เราได้ keyword คำว่า ทำให้ ทำให้เป็น A อะไรทำให้ได้รับวิตามินเป็นเหตุ ผลก็คือกระดูกผุเร็ว แล้วก็สรุปได้ว่า ได้รับวิตามินทำให้เกิดกระดูกผุเร็วกว่าที่ควร ต่อมามาดูข้อห้าครับ ผู้ที่ดื่มกาแฟทุกวันมีความเสี่ยงต่อมะเร็งตับบางชนิดเพียงครึ่งหนึ่งเมื่อเทียบกับคนอื่น หมายความว่าไงเดี๋ยวลองอ่านอีกรอบหนึ่ง ผู้ที่ดื่มกาแฟทุกวันมีผล อันนี้เป็นเสียงนะ มีความเสี่ยง เสี่ยง เสี่ยง เสี่ยงแบบนี้ ตกงงงูไป อ่ะ ผู้ที่ดื่มกาแฟทุกวันมีความเสี่ยงต่อโรคมะเร็งตับบางชนิดเพียงครึ่งหนึ่งเมื่อเทียบกับคนอื่น หมายความว่าไง มีความเสี่ยงเพียงครึ่งหนึ่งของคนอื่น เป็นการยับยั้งหรือป้องกันไหม หรือเป็น F นั่นเอง เพราะอะไร เพราะว่าคนอื่นเนี่ยเขามีแบบเยอะมากเลย มีความเสี่ยงแบบโคตรๆเลยอย่างเงี้ย แต่คนที่ดื่มกาแฟก็เพียงครึ่งนึงก็คือลดลงมา ลดลงก็เป็นการยับยั้ง ดังนั้นจึงเป็นเกรด F ครับ อ่า ดังนั้นเราจึงเขียนว่าผู้ดื่มกาแฟทุกวันเป็นเหตุ โรคมะเร็งตับบางชนิดเป็นผล ก็จะได้ว่า ดื่มกาแฟทุกวัน ยับยั้ง โรคมะเร็งตับบางชนิด ทีนี้เวลาที่โจทย์มันให้อะไรมานะครับ บางครั้งมันอาจจะขัดจากความเป็นจริงอยู่บ้าง แต่เราก็ต้องเชื่อฟังโจทย์ อย่างเช่น กินปลาทำให้บินได้ สมมติว่าโจทย์มันมาแบบนี้ โจทย์มันมาบอกว่ากินปลาทำให้บินได้ เราก็ต้องเชื่อโจทย์ว่ากินปลาแล้วทำให้บินได้ เราไม่ต้องไปขัดแย้งว่ากินปลายับยั้งบินได้อะไรประมาณนี้ เราไม่ต้องสนใจ เราก็ไปตามโจทย์เลย อันนี้เป็นทริคเนาะ เล็กๆน้อยๆ ต่อมามาดูข้อหกครับ ปัญหาวัยรุ่นหนีออกจากบ้าน เกิดขึ้นเพราะในสภาวะปัจจุบัน สื่อที่มีอยู่รอบข้างคอยเบี่ยงเบนความสนใจมากขึ้น อันไหนเป็นเหตุ ปัญหาวัยรุ่นหนีออกจากบ้าน หรือสื่อที่มีอยู่คอยเบี่ยงเบนความสนใจ คำตอบคือ สื่อที่มีอยู่คอยเบี่ยงเบน สื่อที่มีอยู่รอบข้าง คอยเบี่ยงเบนความสนใจเป็นเหตุ ที่ทำให้เกิดเป็น A อันนี้เป็นผลปัญหาวัยรุ่นหนีออกจากบ้าน เราก็จะได้ว่า ปัญหาวัยรุ่นหนีออกจากบ้าน นี้สื่อที่มีอยู่รอบข้าง คอยเบี่ยงเบนความสนใจ A จากเหตุไปผล เนาะ ต่อมาข้อเจ็ดครับ เพราะความอยากมีอยากได้ของคนทำให้เกิดความโลภอันนี้ตายตัวเลย อันนี้เหตุ เป็น A แล้วก็ผล คอควายจุดก็คือความนะครับ อ่ะ ความอยากมี อยากได้ ทำให้เกิดความโลภ โอเค คอควายจุดก็คือความนะ พี่เขียนย่อไว้เฉยๆ <laughs> ต่อมาดูข้อแปดนะครับ โปรตีนคอลลาเจน อันเป็นโปรตีนเส้นใยส่วนประกอบสำคัญของกระดูก สามารถคงอยู่ได้ทน โปรตีนคอลลาเจน อันเป็นโปรตีนเส้นใยประกอบสำคัญของกระดูก สามารถอยู่ได้ อันนี้ใช่อันที่ทำให้เกิดไหม ไม่ใช่ ใช่ยับยั้งไหม ไม่ใช่ อันนี้คือเป็นส่วนประกอบ โดยที่มีโปรตีนเส้นใยส่วนประกอบของกระดูกเนี่ย อันไหนเป็นแม่นะ คอลลาเจนหรือโปรตีนเส้นใยประกอบของกระดูก ต่อโปรตีนเส้นใยส่วนประกอบเป็นแม่ อันนี้เป็นคอลลาเจนก็เป็นลูก เป็นย่อย หรือเป็นเล็กนั่นเอง เราจะดูได้ไงว่าไหนเป็นใหญ่เป็นย่อย เราเปลี่ยนคำเชื่อมตัวนี้เป็นองค์ประกอบ ของ หรือเราจะเปลี่ยนว่า อันนี้ลูกจะเป็นองค์ประกอบของแม่นะ คอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโปรตีนเส้นใยส่วนประกอบของกระดูก เห็นได้ว่าอันนี้มันคล้อยไปตามกัน มันไม่ใช่โปรตีนเส้นใยส่วนประกอบของกระดูกเป็นส่วนประกอบของคอลลาเจน อันนี้มันจะขัดขัดกันหน่อย เพราะว่าเขาว่าอันเป็นอันเป็นก็คืออันนี้ต้องเป็นในนี้ด้วย ซ้ายต้องเป็นในขวา ดังนั้นโปรตีนเส้นใยส่วนประกอบของกระดูกจึงเป็นใหญ่เนาะเนี่ยเป็นส่วนประกอบเป็นแม่ใหญ่จืดอ่ะโปรตีนตกนอหนูจืดก็จะสวยๆนิดนึงคอลลาเจนแบบนี้นะครับตัวอย่างอ่ะมาดูตัวอย่างต่อกันดีกว่า ตัวอย่างข้อเก้านะครับ แก้มเดอะสตาร์ชอบร้องเพลงเนื่องจากเธอรักในเสียงเพลง แก้มเดอะสตาร์ชอบร้องเพลงเนื่องจากเธอรักในเสียงเพลงคำว่าเนื่องจากนี้เป็นเสมือนการทำให้ แต่อันไหนทำให้เหตุจะอยู่ด้านหลัง เธอรักในเสียงเพลงเป็นเหตุผลที่เธอที่ทำให้แก้มชอบร้องเพลง นั้นจะก็จะเขียนแบบนี้ เธอรักในเสียงเพลง ทำให้แก้ม เดอะสตาร์ชอบร้องเพลง มาดูข้อสิบต่อนะครับ กินผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองเพื่อป้องกันการขาดโปรตีนสำหรับคนที่ถือศีลเจ การป้องกันเป็นเหมือนการให้เกรด F หรือการยับยั้ง ดังนั้นถั่วเหลืองไปยับยั้งขาดโปรตีน อันนี้ก็ตรงตัวเลยเนาะ ถั่วเหลืองไปยับยั้งขาดโปรตีน ถั่วเหลืองเป็นเหตุนะครับ โปรตีนเป็นผล ข้อสิบเอ็ด ช่างแต่งหน้ามืออาชีพทำให้ความสวยเพิ่มขึ้น เออ อันนี้ก็ตายตัวเหมือนกันเป็น A เหตุแล้วก็ผล ง่ายเนาะ ช่วงหลังๆก็จะเจอคำแบบนี้บ่อยๆ ฝึกทำบ่อยๆเดี๋ยวก็ได้เองนะครับ ทำให้ความสวยเพิ่มขึ้น ต่อมาข้อสิบสอง คนขี้เกียจสันหลังยาวและเอาเปรียบผู้อื่น ทำให้ ทำให้เป็น A รังเกียจผู้อื่นเป็นผล เหตุก็คือคนขี้เกียจสันหลังยาว แล้วก็เอาเปรียบ เห็นว่าจะมีสองเหตุในตัวนะครับ ดังนั้นเหตุก็จะเป็นผลแบบนี้ เขียนได้ว่าคนขี้เกียจสันหลังยาวกับเอาเปรียบทำให้เกิดคนอื่นรังเกียจ นี่เนาะ เดี๋ยวใส่สีแดงวงให้มันก่อนให้มันเห็นชัดๆ อย่างนี้ แล้วก็รังเกียจก็ชี้ไปเลยอะชี้บอกว่าทำให้เกิดนี่ เหตุก็อยู่ด้านปลายลูกต้นลูกศร ผลก็อยู่ปลายลูกศรเหมือนเดิม อ่ะ พี่บีมจะสวยก็ต่อเมื่อไปทำศัลยกรรม อ่ะไหนเป็นเหตุ อันนี้เป็น A เนาะ พี่บีมไปทำศัลยกรรม จะสวย จะสวย ก็ต่อเมื่อไปทำศัลยกรรม หมายความว่าไง ทำศัลยกรรมเป็นเหตุ ทำให้พี่บีมสวยเป็นผล ทำศัลยกรรมเป็นเหตุนะครับ แล้วก็ทำให้พี่บีมจะสวย นั่นเองเหตุทำศัลยกรรมที่วิวสวย อ่ะ หลักการง่าย A กับ F ต้องหาเหตุและผลให้เจอ แล้วก็ต้องแยกว่าอันไหนคือ A อันไหนคือ F อันไหนคือการทำให้เกิด อันไหนคือการยับยั้งให้ออกนะครับ แล้วก็องค์ประกอบเราต้องดูว่าองค์ประกอบอาจจะอยู่ในรูปของ การยกตัวอย่าง เช่น ในการยกหัวข้อต่างๆ หรือการแสดงถึงความองค์ประกอบ อย่างเช่น ข้อนี้นะครับ เนี่ย ข้อสาม มันก็ไม่ได้ออกมาตายตัว แต่มันก็ใช้คำว่าก็คือเนี่ยก็ได้ หรืออีกข้อนึงนี่ คำว่าอันเป็น อันเป็น เป็นคำที่มองยากเหมือนกันนะ คำว่าอันเป็น เป็นองค์ประกอบของ แล้วก็เปลี่ยนลองเปลี่ยนคำว่าอันเป็น เป็นองค์ประกอบของ อะไรประมาณนี้ นะครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้คลิปนี้พอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้า อี พี สาม ว่าจะยังไงต่อ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ สวัสดีครับ เจอกันในเพจนะครับ บ๊ายบาย